ฮัลโหลโอเยสวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่ Minecraft ไม่อร่อย FSG EP 9 กับทำฟาร์มต่อจากตอนที่ EP 8 อะไรวะ โอเคมาเริ่มต่อกันเลย นั้นผมก็ได้ไปกินในย่างกับพ่อแม่ไปพ่อไอ้กับแม่มานะครับผมก็เลยถ่ายไปแค่นั้น4 นาทีเองนะครับ ก็ ขออภัยด้วยในความไม่สะดวกในการรับชมแนวของเรา โอเคก็เกิดแต่นี้ไม่ต้องตกใจว่าเฮ้ย EP 4แล้วไม่ใช่เฮ้ย หัวหลัง เยอะ โอเค จะทำให้ตรงนี้กลายเป็น ดินให้หมดเลยโอเคเราจะเริ่มขุดกันนะครับตั้งแต่ตรงนี้ ขุดให้หมดตรงไหนเป็นสโตนทั้งหมดอย่าขุดทั้งบ้านนะครับ ไม่ต้องขุดนะเอ้ยไม่ขุดแล้วใช่ไหม โอเคขุด ขุดขุดขุดไปเรื่อยๆจนทะลุบ้านถุย โอเค รอสักครู่ผมขอเปิดเพลงฟังก่อน เพลงหายไปวะ โอเค Hey you a lady D D M B โอเค ถ้าไม่ดีก็ขออภัยด้วยนะครับเพราะคอมผมก็ แย่ โอเค ออกไป โอ้แม่
ไม่รู้เวรกรรมอะ ใด ดลใจให้ฉันต้องเจอ ตกเป็นทาสรักให้เธอทำร้ายหัวใจตลอด ดีกับเธอเท่าไร เธอยังคว้าใครๆมากอด ตาก็ไม่บอด แต่ต้องทำให้เห็นทุกที เหมือนอยู่เพื่อเจ็บเฉยๆแต่ไม่เคยกล้าตัดใจ ยอมตกเป็นของตาย ยอมรักคนไม่รักดีเธอสั่งให้ทำอะไรก็รีบไปทำให้ ยอมให้เธอหลอกใช้ได้เต็มที่สมองก็ยังมี แต่ไม่รู้ทำไมมันกลวง หรือเธอเป่าเวทมนต์คาถาเสน่หาบูชาวิญญาณกักขังหน่วงเหนี่ยวทรมานให้เกิดภาพลวง คิดจะหนีกี่ครั้งก็ดิ้นไม่ได้ดังถูกคุณใส่ผูกใจเป็นบ่วง บูชายันมัดตุ๊กตาห่วงทวงใจไว้ เหมือนโดนเล่นของใส่กัน ฉันจึงหลงและฉันจึงบ้าทั้งที่เธอมีแต่น้ำตาตอบแทนใจ ยิ่งเจ็บยิ่งรักขึ้นทุกวัน เหมือนว่าฉันขาดเธอไม่ได้ บางครั้งก็ยังสงสัยทำไมยอมให้เธอทำร้ายทำไมเธอเลวได้ใจฉันยังรักอยู่ มันดิ้นไม่ได้ มันดื้อไม่ได้ มันขัดไม่ได้ มันคืนไม่ได้ มันหนีไม่ได้ มันดื้อไม่ได้ เหมือนอยู่เพื่อเจ็บเฉยๆแต่ไม่เคยกล้าตัดใจ ยอมตกเป็นของตาย ยอมรักคนไม่รักดีเธอสั่งให้ทำอะไรก็รีบไปทำให้ ยอมให้เธอหลอกใช้ได้เต็มที่สมองก็ยังมี แต่ไม่รู้ทำไมมันกลวง หรือเธอเป่าเวทมนต์คาถาเสน่หาบูชาวิญญาณกักขังหน่วงเหนี่ยวทรมานให้เกิดภาพลวง คิดจะหนีกี่ครั้งก็ดิ้นไม่ได้ดังถูกคุณใส่ผูกใจเป็นบ่วง บูชายันมัดตุ๊กตาห่วงทวงใจไว้ เหมือนโดนเล่นของใส่กัน ฉันจึงหลงและฉันจึงบ้า ทั้งที่เธอมีแต่น้ำตาตอบแทนใจ ยิ่งเจ็บยิ่งรักขึ้นทุกวัน เหมือนว่าฉันขาดเธอไม่ได้ บางครั้งก็ยังสงสัยทำไมยอมให้เธอทำร้ายทำไมเธอเลวได้ใจฉันยังรักอยู่ เหมือนโดนเล่นของใส่กัน ฉันจึงหลงและฉันจึงบ้า ทั้งที่เธอมีแต่น้ำตาต ตอบแทนใจ ยิ่งเจ็บยิ่งรักขึ้นทุกวัน เหมือนว่าฉันขาดเธอไม่ได้ บางครั้งก็ยังสงสัย ทำไมยอมให้เธอทำร้าย ทำไมเธอเลวได้ใจฉันยังรักอยู่ ความรักหรือว่าคุณไสย ทำไมยอมให้เธอทำร้าย ทำไมมันเจ็บแทบตายฉันยังโง่อยู่ เหมือนโดนเล่นของใส่กัน ฉันจึงหลงและฉันจึงบ้า ทั้งที่เธอมีแต่น้ำตาตอบแทนใจ ยิ่งเจ็บยิ่งรักขึ้นทุกวัน เหมือนว่าฉันขาดเธอไม่ได้ บางครั้งก็ยังสงสัย ทำไมยอมให้เธอทำร้าย ทำไมเธอเลวได้ใจฉันยังรักอยู่
โชะ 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 ฮ่าฮ่าฮ่า โอ้ ล้มเหลว โชะ โชะ โอเค เห็นว่าเราได้เมล็ดมาเพิ่มมันเยอะแยะมากมาย พ่อเขาเป็นโง่ โอ้ โอ้ มันเมื่อกี้มันบั๊กนะครับ มันบั๊ก โคตรเหี้ย โอเคนะครับ วิธีการทำขนมปัง เอาวีทมาวางเป็นแนวนอนเหมือนแท่ง ดูดิ ไม่ใช่ ก็จะได้เบสบอล สามารถกินเป็นได้ โอเค วันนี้ก็จบแล้วนะครับ EP สำหรับภาคเอาชีวิตรอดนี้ ก็ขอบคุณครับที่รับชม บ๊ายบาย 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 บ๊ายบายนะครับ บ๊ายบาย